อ่ะเจอกับช่างบอยอีกแล้วนะครับ วันนี้มาซ่อมแอร์นะครับ นี่ natural เก้าพัน BTU ดูครับนี่รูปทรงประมาณนี้เลย <coughs> เดี๋ยวเราไปหารั่วกัน นี่ครับก็ช่างบอยได้อัดไว้แล้วนะครับ อัดไว้ที่นี่ครับ สองร้อยห้าสิบตอนแรกอัดไป ร้อยห้าสิบ ไม่เจอนะครับ นี่พอมาอัด สองร้อยห้าสิบ ปุ๊บออกมาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมโฟกัสไหมนี่ ออกมาปิ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับ เป็นไข่ปลาเลย อันเนี้ยถ้ารูประมาณขนาดเนี้ยก็อยู่ได้ประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือนได้อยู่นะครับ ถ้ารูขนาดนี้ประมาณนี้เลย นี่ครับก็จะรั่วประมาณนี้ นี่ครับ เรียบร้อยปิดงาน เดี๋ยวเตรียมเชื่อมมาให้ลูกค้านะครับ นี่เป็นตามดนะรั่วแบบนี้เลย ถ้าไม่อัดแรงดันเยอะๆหาไม่เจอจริงๆนะครับ แบบนี้ โอ้ฟุกครับนี่เจอแล้ว <coughs> อืมโอเคครับ ใครสนใจซ่อมแอร์นะครับอืม